สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวสุภนิดารุ่งขจรศักดิ์ค่ะ
กระผมนาย teerat thongkao ครับ
ค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะ ได้มีโอกาสนำท่านผู้ฟังทุกท่านเข้ามารู้จักกับบุคคลคนหนึ่งค่ะ
ครับบุคคลคนนี้นะครับเป็นนักบินประจำฝูงบินกองบิน สี่สิบเอ็ด ครับ อาชีพนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไร ท่านผู้ชมติดตามรับชมกับพวกเราได้ในช่วงการสัมภาษณ์ได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ และแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเรา เรืออากาศโทณัฐกรบัวประเสริฐ หรือว่าพี่อ๋องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะครับ เรียกว่าพี่อ๋องนะครับ
ครับ ครับ
อยากให้พี่อ๋องครับ แนะนำตัวกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
ครับ
ครับ
แล้วก็ขอแนะนำตัวอีกรอบหนึงเลยเลยครับ
ครับ
ก็สำหรับผมครับ ชื่อเรืออากาศโทณัฐกรบัวประเสริฐครับ ชื่อเล่นชื่ออ๋องครับ ปัจจุบันครับทำงานอยู่ที่ฝูงบิน สี่หนึ่ง กองบิน สี่สิบเอ็ด ครับ ในตำแหน่งของนักบินประจำฝูงบินครับ
ครับ
ก็ภูมิภูมิลำเนาจริงๆของผมเนี่ยก็อยู่ที่กรุงเทพครับ แต่ว่ามาทำงานที่นี่ตามตามคำสั่ง
ครับ
ครับของกองทัพอากาศ
ครับ
ครับ
พี่อ๋องเป็นนักบินรบนะครับ นักบินขับเครื่องบินรบนะครับ
ใช่ครับใช่
ค่ะ ก็ต้องขอย้อนกลับไปหน่อยนะคะว่าทำไมพี่อ๋องถึงตัดสินใจมาเป็นนักบินรบคะไม่ทราบว่าแรงบันดาลใจในการมาเป็นนักบินรบนี่เกิดจากอะไรคะ
ก็จุดเริ่มต้นของการเป็นนักบินของพี่ครับ ก็จะเริ่มจากย้อนกลับไปที่ประมาณมสามมสองครับ ก็ความฝันของพี่ก็อยากที่จะเที่ยวหรือว่าเดินทางไปรอบๆโลก อยากไปเห็นในวัฒนธรรมต่างๆครับ ก็ทางคุณแม่คุณพ่อก็เลยแนะนำให้พี่ที่เข้ามาสอบ เอาลองไปสอบเข้าดูเตรียมทหารสิ
อืม
แล้วก็เราอื่นไม่เอานะ เอาเฉพาะทหารอากาศ
ครับ
<laughs> ไหนอยากเป็นนักบินก็เอาทหารอากาศละกัน
อืม
ครับพี่ก็ก็สอบเข้ามาตอนมสามครับ แล้วก็ติดก็จากนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็เดินทางมาในสายของทหารครับ แล้วก็
อื ม
สุดท้ายก็มาจบที่สุดท้ายก็มาที่โรงเรียนนายร้อยครับสี่ปี แล้วก็จากนั้นก็มาโรงเรียนการบิน ก็เป็นนักบินการทหารครับ
อย่างที่พี่อ๋องได้เล่าจุดเริ่มต้นของการบินแล้ว แล้วการบินครั้งแรกตอนที่ล้อเนี่ยไม่อยู่บนพื้นแล้วเนี่ยครับรู้สึกอย่างไรครับตอนนั้น
ลอยบนพื้นก็แสดงว่ามันลอยบนอากาศไปแล้ว
ครับมันเดี๋ยวเดี๋ยวคือหลังจากที่มันลอยขึ้นบนอากาศแล้วนะครับพี่ความรู้สึกตอนนั้นครั้งแรกเป็นยังไงครับ
ครับ ลอยขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ จริงๆอ่ะพื้นฐานของพี่เนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีมีนิดนึงก็คือเรื่องของความสูงครับ
ครับ
พี่จะกลัวความสูงแต่ว่า
อ๋อ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ทำไมว่า <laughs> พอมันขึ้นไปบินแล้วก็ไม่ได้กลัวครับ
ครับ
ครับ
อ๋อ
ก็ประสบครั้งแรกที่ขึ้นไปบินบนอากาศครับ ก็เราก็จะได้เห็นโลกมุมมองอีกมุมมองหนึ่งครับ จากที่เราเคยเห็นต้นไม้อยู่สูงกว่าเรา ตอนนี้เราก็อยู่สูงกว่าต้นไม้แล้ว
ครับ ครับ
ครับ ก็ได้เห็นบ้านจากหลังใหญ่ๆขึ้นเหลือหลังเล็กๆได้เห็นวิวที่แตกต่างกัน
ครับ
ได้มองอะไรที่ออกไปไกลๆเป็นหลายๆสิบกิโล
ครับ
ได้เห็นท้องฟ้าสวยๆได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็สนุกดีครับ มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่มากกว่า ที่น่าจดจำอะไรเงี้ย
ค่ะแต่ในอีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งนะคะดิฉันคิดว่าอาชีพนักบินเนี่ยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเสี่ยงอันตรายค่ะเนื่องจากว่าเราต้องขับขี่ยานพาหนะขึ้นไปบนฟ้าใช่ไหมคะซึ่งการที่จะขึ้นไปอยู่บนฟ้าอะไรเนี่ยดิฉันฉันดิฉันคิดว่ามันต้องใจกล้าน่าดูมากเลยใช่ไหมคะแล้วสำหรับพี่อ๋องนะคะคิดว่ามีมุมมองความคิดเห็นยังไงกับอาชีพนี้ค่ะอาชีพนักบินเนี่ยค่ะ
ครับ ก็ถ้าในเรื่องความเสี่ยงถามว่าอยู่บนพื้นเสี่ยงไหม
ก็เสี่ยงนะคะ
ต้องตอบตอบคำถามนี้ก่อน
แต่ฟ้าก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ <laughs> ใช
ฟ้าเสี่ยงกว่านะครับ ครับ
่
เพราะฉะนั้นการรับมือความเสี่ยงไม่ไม่สิ่งที่ยากเลยครับ การรับมือความเสี่ยงคือเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น
อืม
สมมติว่าเราต้องรู้ว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรภารกิจอะไร เราก็ต้องเตรียมตัวว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง
อืม
เมื่อถึงตอนนี้ต้องทำอะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้างต่อไปครับ เราก็ความเสี่ยงเราก็จะไม่ไม่เกิดขึ้นครับ หรือว่าอย่างนักบินเขาจะเรียกของอ่าเหตุการณ์ emergency ครับเหตุการณ์ที่ปฏิบัติเหตุการณ์ฉุกเฉิน
ครับ
อืม
เราก็จะมีการเตรียมพร้อมอยู่แล้วว่าเราจะปฏิบัติขั้นตอนอะไรบ้าง เราจะพร้อมรับมือกับมันเสมอครับ ก็จะอยู่ที่การศึกษาทบทวนตัวเองตลอดเวลาด้วยครับ
ครับ หลังจากที่ฟังพี่อ๋องเล่ามาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยถือว่าพี่อ๋องเป็นนักบินรบคนหนึ่งนะครับที่มีประสบการณ์ชั่วโมงบินสูงกว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยครับผ่านประสบการณ์ผ่านเขาเรียกว่าความกดดันหรือว่าอุปสรรคอะไรมาบ้างครับกว่าจะมาถึงวันนี้ครับ
อืม จริงความกดดันของพี่ก็แทบจะไม่มีนะครับ เพราะว่าถ้าเรารับมือกับมันได้เรา มันเราก็สิ่งเหล่านี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นใน
ครับ
ในความคิดของเรา แต่ถ้าถามว่าความกดดันตอนสมัยที่เริ่มบินเนี่ย มันก็อาจจะมีบ้าง เช่นอ่าสมมุติว่าเราเรียนอยู่กับครูคนหนึ่งที่เป็นครูติดกับเราเลยเป็น buddy กันเลย ครูเขาต้องคอยสอนเราคอยดูแลเรา วันที่เราวันแรกที่เราเริ่มหัดเดินเนี่ยก็คือเริ่มเริ่มหัดบินนะครับ
ครับ
เขาต้องคอยสอนคอยดูแล ก็จะมีบ้างที่จะใส่ในเรื่องของ pressure เข้ามา
ความกดดัน
ความกดดันเข้ามาครับ
ครับ
เพื่อเพื่อให้เราที่เกิดการพัฒนาตัวเองประมาณนี้
ครับ เรียกว่าใช้ความกดดันเป็นเหมือนแรงบันดาลใจในการทำให้เราประสบผลสำเร็จ
ครับก็มีบ้างมีมีมีพูดง่ายๆก็คือจะมีทั้งกดดัน มีทั้งโอ มีทั้งปลอบหรือว่า
ครับ
อ
ครบืนะครับ
ม
ครับครบครับ มีทุกอย่างผสมกันอยู่ในนั้น
ครับ ครับ
ถามถึงเรื่องการเตรียมตัวกันบ้างดีกว่าค่ะไม่ทราบว่าก่อนที่จะขึ้นบินในแต่ละครั้งอะค่ะพี่อ๋องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะแล้วก็เมื่อขึ้นบินแล้วอะค่ะหน้าที่ที่พี่ต้องรับผิดชอบอะค่ะ
ครับก็สำหรับการเตรียมตัวก่อนบินใช่ไหมครับ
ค่ะ
การเตรียมตัวก่อนบินเนี่ยสมมติว่า พรุ่งนี้เราจะทำการบิน
อืม
แผนการบินจะออกมาก่อนหน้านี้
อืม
ครับเมื่อเรารู้ทราบแผนการบินว่าเราจะไปเราจะไปปฏิบัติภารกิจอะไรก็ตาม เราก็ต้องมีการเตรียมตัว เตรียมเตรียมตัวก็อย่างเช่น ศึกษาความสูงของภูมิประเทศ
อ
ครับ
ภารกิจหลักๆของฝูงบินสี่หนึ่งครับก็จะเป็นภารกิจในเรื่องของ
ืม
การเดินทางต่ำทางยุทธวิธีครับ
อืม
ก็เช่น เครื่องบินก็จะบินเลียบๆพื้นมาแล้วก็ พอถึงเป้าหมายถึงจะมาโชว์ตัวแล้วก็เข้าไปใช้ระเบิดหรือว่าใช้อาวุธ
อ๋อ
ก็เป็นการหลบเรดาร์อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องศึกษาในเรื่องของภูมิประเทศเพราะเราต้องบินเดินทางค่อนข้างที่จะใช้ความสูงน้อยหลบในเรื่องของ อีเวนต์ของเรื่องสงครามพวกเรดาร์พวกอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
มีการเตรียมตัวโปรไฟล์ระเบิดติดตามเตรียมตัวต่างๆครับ ว่าเราต้องไปทำอะไรบ้าง
ครับหลักๆเป็นเรื่องของการฝึกยุทธวิธีเนาะครับ
ฝึกยุทธวิธีครับ
แล้วอย่างนี้แล้วความแตกต่างระหว่างนักบินทหารนักบินเครื่องบินรบเนี่ยครับกับนักบินเชิงพาณิชย์เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงครับ
ก็ในเรื่องของความคิดของผมนะครับ
ครับ
ในเรื่องของนักบินทหารเนี่ยก็จะเน้นหลักไปเลยในเรื่องของ อธิปไตยแห่งชาติ ครับ
ครับ
ผลประโยชน์แห่งชาติทางด้าน พื้นที่เขตแดน ก็คือเราใช้ทหารเป็นส่วนหนึ่งของการทูตซะมากกว่าในสมัยนี้
ครับ
จะไม่มีหรอกที่มาใช้อาวุธกันจริงๆมาลงจริงมันน้อยน้อยครับ
ครับ
จะเป็นเรื่องของ backup ในเรื่องของการทูตอะไรประมาณนี้
ครับ
ครับ
แล้วทำไมพี่ถึงเลือกเป็นนักบินรบครับ ทำไมไม่เลือกเป็นนักบินพาณิชย์หรือ
อ๋อ ก็สำหรับพี่ที่บอกก็พี่เติบโตมาในสังคมของ การเติบโตนักเรียนทหาร
ทหาร ครับ
นักเรียนทหารเสร็จก็เป็นนักบินทหารต่ออีก เพราะฉะนั้นตอนนี้ของพี่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้คิดในเรื่องของนักบินพาณิชย์ ส่วนเรื่องความแตกต่างระหว่างนักบินรบกับนักบินพาณิชย์ก็ก็นักบินรบเนี่ย จะเน้นไปทางของ ผลประโยชน์ชาติอะไรอย่างนี้นะครับส่วนนักบินพาณิชย์เนี่ยก็จะมีหน้าที่ของในเรื่อง การขนส่งมวลชนในชาติซึ่งการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งหมดของชาติเนี่ยก็ต้องใช้สิ่งเหล่านี้เข้ามา
มัน
อืม
เรียก
ประกอบอยู่แล้ว
คือไม่ว่าจะเป็นนักบินพาณิชย์หรือนักบินรบก็ล้วนแล้วแต่ช่วยชาติทั้งคู่
ครับช่วยชาติช่วยไทย
ครับผม ช่วยชาติช่วยไทยไทยทำชัยใช้ไทยเจริญนะครับ
ไทยเจริญครับ
<laughs> ครับ แล้วประสบการณ์ล่ะครับประสบการณ์ที่บินแล้ว จำไม่รู้ลืมหรือว่าเป็นประสบการณ์ที่ภาคภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ไม่รู้ลืมเลยครับ
ครั้งไหนที่บินแล้วแบบว่า ครั้งนี้แหละจำไม่ลืมจริง
ก็ สำหรับของผมครับก็จะเป็นในเรื่องของ ในเรื่องของการบินเนี่ยก็คือได้มีโอกาสเข้าร่วมการฝึกใน โครงการโครงการฝึกร่วมใหญ่ๆเช่นโครงการโฮปไทเกอร์
ๆครับ
ก็จะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาคุมพื้นที่ประมาณสิบห้าจังหวัด
อืม
พื้นที่ area ในอากาศนะครับทั้งหมดพื้นที่ในอากาศสิบห้าจังหวัดเครื่องบินรบที่ขึ้นไปก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ลำก็นับนับว่าเป็นหนึ่งโครงการที่เป็นการฝึกรบทางอากาศที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โอ้โห
ครับ ประเทศชาติที่เข้าร่วมก็จะมี อ่าอเมริกาสิงคโปร์แล้วก็ไทยครับ
ครับ
โดยเขาจะมาฝึกในประเทศไทยเพราะไทยมีพื้นที่
ครับ
สิงคโปร์ไม่มีครับ
ครับ
ครับก็ได้เข้าไปจอยในเรื่องของเข้าฝึกร่วมในเรื่องของการใช้อาวุธการใช้แพ็กเกจใหญ่ๆเข้าหาการแบ่งฝ่ายกัน
ครับ
simulate การรบ
ครับจำลองการรบขึ้นมานะครับ
ครับ ครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะก็อยากให้พี่อ๋องเนี่ยช่วยชี้แนะหรือว่าฝากคำแนะนำให้กับคนที่อยากเป็นนักบินค่ะแล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังบ้างไหมคะ
ก็ครับครับก็ สำหรับ ในเรื่องของแรงบันดาลใจครับ ทุกคนครับมีความฝันมีความตั้งใจของตัวเองที่ ที่อยากจะไปเป็นอะไรก็ตามอยู่แล้วครับ ทุกคนมีความฝัน เราสามารถเลือกที่จะเดินทางตามทางที่เราคิดไว้ได้
ครับ
พี่เชื่อว่า ถ้าเรา มีจุดมุ่งหมายที่ดีมีเป้าหมายที่ดีและตั้งใจทำอะไรให้ประสบความสำเร็จสุดท้าย ผลสุดท้ายคือจะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
ท่านผู้ฟังครับ น่านฟ้าไทยจะไม่ยอมให้ใครมาย่ำยี ผมเชื่อว่าวันนี้ใครหลายๆคนคงจะได้แรงบันดาลใจไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงได้แนวทางในการดำเนินชีวิตไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญ เรืออากาศโทณัฐกรบัวประเสริฐ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนางสาวสุพนิดารุ่งขจรศักดิ์ค่ะ
ผมนาย teerat thongkao ครับ
ค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนและแขกรับเชิญนะคะต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ